ไม่แล้วเขาคนนั้นนี่มันดีขนาดนั้นเลยเหรอลูกป้า
นั่นดิผมมันว่าดีตรงไหนวะไอ้
เออ
คอยไงสะคอยมึงถูกทิมคอยมึงถูกสวมคอคอยมึงกินหยาทั้งแล่นกลางให้พันหมดซะเขาสวมคอมึงแน่นอนนุ่มสดขานั่นขอโทษทีครับผมคิดดัง
หนูไม่ชอบแลนไง
แลนฟังนะมึงไม่หล่อเท่าพี่ชายเจสกูหรอก
เขาซื้อเจ็ดเหรอ
เขา
อยู่แต่มาเทเป็นบ่
แมน
ข้อมูลเขาต้องเรียนอีกหนึ่งสตอรี่
โอ้ป้าปื๊ด
มึงถามคนในแก๊งมึงยัง
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
ไอ้ซอยแล้วผมถึงเปิดผมถึงเปิดไอ้
ผมอะไรนะ
ผมถึงเปิดผมถึงเปิด
ไม่คือมึงอีแลนมึงรู้ได้ไงเหรอกูไม่เคยบอกมึงนะ
มันมีคนซื้อท็อปอยู่เลเวลล่างเขาบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักหัวแดงๆนะ
อันนั้นนะ ไม่แล้วเขาคนนั้นนี่มันดีขนาดนั้นเลยเหรอลูกป้า
นั่นดิผมมันว่าดีตรงไหนวะไอ้
เขาเป็น
แรกนี่มันรอโอซี่นะฮูบอ
เขาเป็นความธรรมดาที่พิเศษครับป้า
คอยไงสะคอยมึงถูกทิมคอยมึงถูกสวมคอคอยมึงกินหยาทั้งแล่นกลางให้พันหมดซะเขาสวมคอมึงแน่นอนนุ่มสดขานั่นขอโทษทีครับผมคิดดัง
แต่ว่าตอนนี้มึงก็โดนกูสวมเขาอยู่แล้วมึงก็ยังเป็นควายอยู่เรื่อยๆไม่เคยไปไหน
ดูว่าหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
แต่กูว่าและย่าหน้าแลน SMD ไปไหนก็มึงอะแดกหมดไง
โอ้โห
สลีนมึงบ่นอะไรเนี่ยอีซ่า
เอ้า
เฮ้ย ใครวะ
สตอรี่ทีไรเดือดร้อนบ้านกูตลอดดังชิบหาย
โทษครับ
ไม่มันไม่มีหรอก
โทษทีครับ
มึงทำไอแลนด์เพื่อนกูทำไมเนี่ย
หมามันเล่น story อะดังออกมาถึงหน้าบ้านหนูเลยอะ
ดูดิเห็นไหม
แล้วเคยมีไหมอันนี้หนูเป็นหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าเป็นหมู่บ้านปกติ
หมู่บ้านประมูลนะดีหลังละแบบ50 ล้านอย่างเงี้ยอยู่กับบัตรไรเงี้ย
ปาดปืด
ก่อนจะปืดก่อนจะป้าแต่ชุบกูก่อนไอ้แค่
โอ้กูไม่มีไอ้ดาวหมดไอ้เหี้ย
บ่มีคือกัน
พี่ดี
บ่มีคือกันบอกบัตรเป็นว่าแจก
ไม่แจกแม่งเอาไปแทงเล่นหมดแล้วก็ไปชุบ
แกล้งเล่นที่อย่าง
อันนี้กูหมดจริงนะอันนี้กูบอกก่อนเอดีอ่ะหมดจริงๆนะ
ปาดปืด
ไปกับสาวอื่นเยอะแยะลูกพี่ไม่รู้เหรอ ซิลินแล้วหนูไม่คิดเหรอว่าคนที่หนูจีบหรือว่าคนที่เขาจีบเราอยู่เขาไม่ไปกับคนอื่นหนูไม่รู้ว่าไม่คิดจะเป็นอย่างนั้นบ้างเหรอ ไม่คิดว่าเขามีคนอื่นบ้างเหรอทั้งที่ไอแลนด์เนี่ยมันก็ชอบแค่หนูคนเดียวมันก็มีแค่หนู
ถูก
แต่หนูไม่ชอบแลนไง
แลนฟังนะมึงไม่หล่อเท่าพี่ชายเจสกูหรอก
เขาซื้อเจ็ดเหรอ
เขาซื้อเจ็ดเหรอ
เฮียกูเพิ่งรู้มันอยู่แต่มาเทเป็นบ่
แมน
ข้อมูลเขาต้องเรียนอีกหนึ่งสตอรี่
โอ้ ป้าปื๊ด
มึงถามคนในแก๊งมึงยัง
ความรักครั้งนี้มันต้อง
ความรักครั้งนี้มันต้องมี story อีกสักครั้ง
ไม่หรอกถ้าสมมติจะได้ตีกันจริงๆก็ตีไม่ได้ไอ้นั้นอยู่แล้ว
ไม่แต่เรื่องนี้ตีเพื่อซีรีนกับอันนี้นะ
คุณหายไปเลยนะหนูจะเช่ารถคุณเล่น story คุณไม่ตอบหนูเลย
แล้วก็คุณไม่ทักมา
ทั้งทักทั้งโทรทั้งให้หลุยตามอ่ะ คุณไม่ตอบเลย
ก็พี่ผมไม่ได้ worry อะไรไงพี่ผมก็เลยไม่เข้าเมือง
ใช่ อยากจะวอลลี่
หาย
คุณต๊อตติสัญญาดิบดีว่าจะให้ยืมรถเนี่ย
ไม่ก็วันนั้นเมาก็วันนั้นเมาก็เลยพูดอะไรออกไปวันนี้เมาแล้วสั่งแล้วไม่มีแล้วก็ลืม
มันจบแล้ว
วันนี้มันก็วันนั้นไม่ได้ worry แต่วันนี้ worry แล้ว
สรุปเป็นลูกมักกะว่าวจริงไหมเนี่ย
คุณมาซูมอะไรเนี่ยคุณต๊อตติฮะ
นี่มัน
อะไร
สวิตช์เปลี่ยนเป็นคนก็ได้ ไอ้เนี่ยตำรวจ
พี่ซูมอะไรพี่ต๊อด
อะไรซูมอะไรไม่ได้ซูมอะไรเลยครับ
เดี๋ยวเธอ <laughs> โอ้ยป้ามีไม้แล้ว
เพิ่งขึ้นหลบ
อยากได้เดี๋ยวเราแลนขึ้นไม้ให้หน่อยดิ
ให้พี่ขึ้นให้ให้พี่ขึ้นอุ้ย
ไม่รอบนี้ไม่
ให้พี่ขึ้นให้ไหมล่ะ
รอบนี้ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนนะขึ้นไม้อ่ะ
ขึ้นนี่หมายถึงขึ้นอาวุธ
ใช่ครับ
หมัดเย็บโมเย่
น่ากลัว
แหมน่ากลัวเจนเล่น
เจนแลน
แหมชนิดก็
ตำรวจร่วมให้นะว่ามีเอดีวะหายไปไหนวะ
นี่มึงชุบตำรวจดิเยี่ยอย่าปล่อยเพื่อนกูนอน
มันก็อยู่มึงก็ปล้นไปแล้วไม่ใช่เหรอแล
มันบ่มีเว้ยมันบ่มีเว้ยร่มจริง
พี่หว่างชุบหน่อยครับพี่
พี่ตอตีแล้วพี่สาวหนูล่ะ
เฮ้ยฆ่ากันเองก็ไม่ชุบเองมา
มันบ่มี
แล้วครับ
พี่โซจูอ่ะไปไหน
อ๋ออันนั้นเขาพักแต่เขากลับมาเล่นเดือนหน้าครับ
แล้วเมื่อกี้บอกตายแล้ว
ของบ่มาวะ
ไอ้หลุยรถคันนี้มีไฟหน้าด้วยหรอ
เนี่ย
กดที่
ถามน้องหลุยดูดีบอกน้องหลุยให้แบบตามพี่ต๊อดอะ
บาสมันเพื่ออะไรอะบาส
ใช่ไหมน้องหลุยของพี่
ใ
ช่ครับ
มาแทงกันอีกแล้ว
น้องหลุย500โลเอ้ยพี่ต๊อดพี่เป็นอะไรเนี่ย
อะไร จะถ่ายลงทวีตจะถ่ายรูปคู่ลงทวีต
ไม่ถ่ายครับเพื่อนห่วงอย่ามาถ่าย
ไม่เขาจะเซลฟี่หน้าตัวเองเห็นไฟรถแถวนี้ไงก็เลยดูไฟหน้า
หนูก็รู้ทั้งที่รู้หนูก็ยังถอดนะเกาะนี่ใส่ไว้ลูกเอ้ย
โอเคครับโอเคครับป้าหนูไปเซิร์ฟป้าไม่ได้เลยอ่ะจิตใจหนูอ่อนแอ
ทำไมลูกโดนด่า
เออ
ต้องทำใจลูกเอ้ยมันด่าลูกอีกะหรี่ได้ไงเข้าใจไหมลูก
เออมันอะ อันนี้ป้าด่าหนูหรือเปล่า
โอ้เปล่าป้าไม่ได้ด่าลูกปกติเลยปกติ
น้องป้าว่าน้องหลุยนี้แบบยิ่งโตยิ่งหล่อไหมป้า
อันนี้หนูยังไงนี่สรุปหนูชอบใครอะไรยังไงเนี่ย
สรุปหนูเล่น
ไม่กับหลุยนี่เป็น
จบอย่างสตอรี่
จบแล้วครับพี่จบแล้ว
ชนะเนาะ
ชนะครับ3-7-0
อ๋อทำไม37อ่ะเล่นกัน50
เขาตัดจบไม่เล่น40ครับ
เป็นยังคือบ่ย่อมเป็นยังคือบ่ย่อมจบกับเขาก็
อะไร
ผมสอบถามนะครับออสตา
มึงพูดอะไรของมึงไว้
เขาควรตีนไง
เก่งกับการเจ้ากันให้ตายเลยนะ
เขามาไฟไม่ถึงอันเนี้ยเขามา7-8 คนอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะจบล่ะ มันโทษเราไม่ได้ดิมันต้องโทษฝั่งเขา
อันนี้คือสภาเขาจัดตัดเองเหรอ
เหมือนเขาไปบอกสภาป้าแล้วสภาน่าจะตัดจบให้ครับ
สภาเขาแล้วตกลงเรื่องถามเป็นเรื่องไอ้นี่ที่ว่าเขาถามกันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่รู้เลยอ่ะอันนี้เจนก็ยังตอบไม่ได้ยังพูดไม่ได้
มาขอดูหน่อยมา
ดู
ขอดูบ้างมาเฮ้ยพี่บอก
บอไอตอนไอจะเบิ้งอ่ะไอต้องผ่านศพผมไปก่อนเว้ยคนนี้ผม
มึงยังนอนเป็นศพอยู่เลยไอ้เหี้ย
คนที่เข้ามาในหมู่บ้านนี่ดีอ่ะต้องถอดเกราะทุกคนยังไม่รู้หรอ
ไม่รู้ครับ
เข้ามาแล้วใส่เกราะประเด็นทุกคนนะ
ถอดก่อนนะครับถอดก่อนหน่อย
ต้องถอดเกราะทุกคนนะผมบอกพี่บอกเฮ้ยไอ้ลมถอดไอ้ลม
หลุยช่วยพี่ด้วยน้อง
แม่กูปล้นมาอยู่ บีบีโดนโอ้โห50 ล้านนี่ตั้งตัวไม่เอาไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะทั้งนั้นอ่ะ เก็บตังค์ก่อนไปสักแม่ มันยังเถียงกันอยู่มั้งไหนเฮียนั่นน่ะสองตัว
ของผมไว้ไอ้หัน
โอ้ย
ถอดก่อนทีถอดก่อนเร็วเร็วเร็ว
ของมึงอะไรครับ กูยังไม่เคยบอกว่ากูเป็นของมึงเลย
ถอดก่อนถอดก่อน
ไม่
ไม่ถอดเดียวถอดเดียวเร็ว
ไม่
เดี๋ยวแป๊บเดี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 ยวพอแป๊บเดียว
ดูดิดูดิ
ไม่
บัตรมันเพื่ออะไรมันลูกกูมันลูกกูแม่
เฮ้ยเป็นไรพี่ออกเป็นไร
เฮ้ย ไม่ใช่ก็มึงถามทำไมมึงจะถอดทำไม
สั่งมาจากรุ่นใหญ่
พ่อเขาเป็นคนมีลูกมีพ่อมีแม่
พี่บอกดูหัวแปลกๆทรงนี้กินเอง
อะไรครับอะไรลูกกูเป็นอะไรเดี๋ยว
แลนเอาไปไหน
เดี๋ยวหนูไปแล้วหนูให้
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วหนูไปไหนแลนเหรอ
โอ้ยแลนไม่เอา
เฮ้ย
โอ้แลน
ไม่หนูให้มันหนูให้มันไปส่งหนูไปหาผู้ชายคนอื่น
ระวังมันลูกขา
อยู่เทียอยู่แก๊งเทียเมียมันอะ
เออ
โอ้ย
แม่งเลยแหละไอ้เหี้ย
ไอ้แลนฟอร์มเป็นพระเอกแล้วไอ้เหี้ย
ควายขี่ม้าสามศอกไปหาเขาทุเรศ
อะไรสามสองนะ
หนีงานหืมไหมละมึง
ไอ้เบ้าเมื่อกี้กูส่งไปดูลูกมึง โอ้โห
บึ้มไหม
สีชมพูอ่ะ
สีชมพูอ่ะ
ฮะ สีชมพู
เม็ดเนี้ยมีแล้วก็ถูมาที่ปากเม็ดปากมาด้าด้วยเขาไปทำมา
ทำมาเยอะลูกผมว่า
ปากมาด้าแล้วก็มีรอยสักข้างหลังด้วย
อันนี้มึงดูไอซีมาไหมเนี่ยหรืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่พี่
มึงดูรู้เยอะนะบัสเนาะ
ไม่ใช่ผมก็พูดไปเรื่อย
ไม่แต่ว่าแต่โอซีนี่คืออยู่ใกล้กันจริงไหม
จริง
มึงเคย
แต่มันมั่วนะไม่มันมั่วนะผมบอกก่อนนะเสียงผมดังอะไรไม่มีนะ ไม่ได้ยินหรอก อยู่ไกลไกลกันนิดนึงไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นแบบว่าไกลอะก็แบบ อยู่คนละซอยอะผมจะเสียงผมจะทะลังทะลุข้ามซอยหรอ
ไม่มึงบอกว่าอยู่คนละซอยแต่เขาหน้าซอยไหม
หน้าซอยผมว่าอยู่หน้าซอยเนี่ย บ้านเขาอยู่หน้าซอยอันนี้จริง
แล้วหน้าซอยไหม
น่าจะหน้าซอย
ไม่อะกูถามเนี่ยมึง คิดว่าเขาหน้าซอยไหม
ไอ้เบาพี่ขอมึงอย่างหนึ่งปะถือว่าพี่ขอแล้วกันมึงเรียกลูกมาอีกทีนี้แล้วให้ลูกถอดกอดได้ไหม
เออได้ไหมเอาครั้งเดียว
พี่จ้างเหรอวะถือว่าพี่จ้างแล้วกัน
100,000
200,000นะ
300,000นะ
มาเอา50,000ก็ได้มา1420
เลข
ไอ้นี่ตังถึงด้วย
1420พี่ โอ้พี่เอาจริงมั้ยเนี่ยมัน
เอาไป100,000ลูกมึงก็ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ขนาดแล้วอย่างนี้ไอ้อย่างนี้มันจะมองพ่อมันเป็นยังไงอะ
นานทีกับลูกเพื่อน
พ่อแม่งยอมให้ลูกถอดเสื้อถอดนมเปิดหีแตก มาหมดอีอะ แบ่งกับลูกคนละ50,000แล้วกัน บอกลูกเขายอมเปิดหน่อยเว้ย งั้นก็บอกลูกมาได้มา50,000แล้วกันเนาะให้ลูกกัน25,000แต่คนดูไม่ต้องบอกนะ ให้ลูก30,000นะ ค่าตัวลูกเว้ย ไปค่าตัวลูก หนูอยู่ไหนลูก
พ่อ
อยู่ไหนลูก
ไงครับ
เอา stream ตอนเช้าด้วยแล้วก็งานร้านด้วย
กำลังคุยธุระอยู่ครับป้า
รีบมารีบมาเดี๋ยวป้าให้ตังค์เร็ว
ให้ตังค์หนูเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคครับเดี๋ยวไปครับ
รีบมานะ
อันนี้มันก็ขอได้แล้วนี่แบงค์
แล้วเมื่อไหร่บัสจะ stream ทุกวันวะพี่อยากรู้จริงๆ
ผมมา stream ทุกวันพี่ผม stream ช่วงตอน9 โมง 10 โมงพี่
จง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 น้องเคยเห็นช่างเลย
เรา
มายัง
กำลังมาพี่
พี่ผมไม่ไหวแล้วพี่บอกพี่ผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
stream ทุกวันจริงนะพี่แต่ช่องมันไม่ซ้ำมาดิ
บอกขอโทษครับพี่
เออเว้ย
มีแข่งกันไปแข่ง IC อะพี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนี่ย แข่ง IC เนี่ย
โอ้แข่ง IC ต้องป่องแป้งอะไรเฮียพูดแล้วเดี๋ยวกูโทรหาแป๊บ
โอ้โหเอาสองคนเลยเหรอพี่ผมจะไหวเหรอ
ไม่แต่เพื่อนผม stream ทุกวันจริงนะแต่ช่องไม่ซ้ำอ่ะ
แม่งไงสัตว์เฮียช่องกูบินแล้วมันเป็นปัญหาเฮียอะไรสัตว์ เฮียกูก็ไม่ได้อยากจะบินหรอกเฮียกูไม่ได้ด่าใครด้วยแต่มันบินเองอ่ะกูไม่พูดคำหยาบไม่ได้พูดอะไรเลยนะเว้ย
ช่องบอลชื่อลูเปอร์ซีทีเอ็กซ์ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ช่องมึงบินได้ไงหลุยมีติ๊กถูกอะนะ
บินหมดอะเพื่อนแต่มันบินไม่เหมือนกันไง
ทวิตมันดีเว้ยมันแค่ติดโฆษณามันได้เงินมันไม่เหมือน YouTube ไม่ได้ที่อะไรเลยเนี่ยกูอยากไปอยู่เหมือนกัน
มาไหมพี่
แต่ผมว่า YouTube แม่งน่าจะต่อยอดได้อย่างที่ของพี่พี่ลงคลิปได้ แต่อย่างพวกผม
ใครจะขยันล่ะ
หลุยพานำถ่ายคลิป
โอ้ ผมแบบ ผมบินใช่ไหมจนช่องอ่ะ พูด3เท่ากันแล้วจะหมื่นเท่ากันแล้วอ่ะ บินจนเท่ากันอ่ะพี่คิดดูดิแบบช่องสำรองกับช่องหลักอ่ะ
To breathe, but that's alright. Hush.
ลูกอยู่ไหน
โอ้ครับกำลังจะถึงครับ
อยู่แลนด์มาน้ำพุมาน้ำพุด่วนเลยเรื่องใหญ่
น้ำพุโอเค
ได้ลูกไอ้เหี้ยเอ้ยโดนซ้ำโดนซ้อนชีวิตไอ้เหี้ย
เอาตายเลย
แม่งมันกะเอาตายเลยนี่หว่า
ไหวหรือเปล่ากูอ่ะของจริงแค่ไหนที่แค่กูยืนมองมึงมึงตายอ่ะ เฮ้ยกูไม่ใช่ของจริงหรอกไอ้
เฮ้ยไอ้บอล มึงโดนไอ้มันโดนไอ้ไม่เห็นโอซีเฮ้ยขับรถเหยียบไอ้
ไอ้มาบดไม่พักเลยวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสามตลบ
ไอ้หน่อยครั้งเดียวมันฟุกป่ะครั้งเดียวอ่ะ
มา
ถ้าปียาปั๊มหลบมึงสู้ไม่ได้หรอก
เยี่ยมเพื่อนเยี่ยมมันต้องอย่างนี้มั่นใจในฝีมือ
มันมีข้าวไม่บอกผมจะตายพี่ชาย
โอ้โหพี่ต้องไปตู้อ่ะน้องเฮ้ย
ทำไมต้องไปตู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโดนวัน
เหี้ย
ดูดิพี่บางบอลโดนบางปอนอ่ะไอ้บอล
บอลป๊อกหรือเปล่า
ไอ้หลุยพูดอะไร
บอลมันป๊อกว่าไอ้เหี้ย
อ่ะมาพี่ต๊อดลูกผมมาแล้วพี่
ป้าหนูต้องรีตอมอ stream หนูหลุด
stream หนูหลุดเอาตังค์ให้ป้าก่อนเมียหนูเรียกอะไรลูก
เลข1247ครับ
อ่ะอันเนี้ยตังค์เนี้ยคือป้า
ซีลิน
อยากให้เราอะทำให้เต็มที่โอเคไหมลูกไม่ต้องอายไม่ต้องกลัว
ทำอะไรป้า
คือตังค์เนี้ยป้าอยากให้หนูเพราะฉะนั้นแล้วหนูวันเนี้ยหนูมีอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าป้าไม่ห่วงนะลูกแต่ป้าห่วงนะแต่ว่าวันเนี้ยหนูทำอะไรอ่ะหนูเปิดให้หมดเลยนะลูกเห็นหัวเห็นเม็ดเห็นอะไรหมดเลยนะใช่ไหม
เฮ้ย
ซีลินเร็วถอดก่อนให้ก่อนเลยไปเดียวไปเดียวเร็วๆซีลินเร็วซีลิน
เร็วๆเฮ้ย
ทำไม
ใครทำวะ
เอาเยี่ยมมาต่อเว้ย
ยิงลี่ สวยอ่ะ
ลูกกูพี่ลูกกูพี่ลูกผมพี่ลูกผม
อย่า
พี่เห็นหิวป่ะเห็นคนหิวป่ะ